สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DEVOUR นะผมและ map ที่เรากำลังจะไปเล่นในวันนี้เป็น map แต่งงานอืมไม่รู้อะไม่รู้ map อะไรรู้แค่แต่งงานทางห้องนะครับสุดหล่อแล้ววันนี้เรามาอยู่กับเด็กๆสามตัวน้อยนะครับก็มีคนแรกนะผม cover บีน้องปอนนะครับแล้วก็อีกคนพี่พงษ์นะผม YouTube สมิโฮทีวีแล้วก็อีกคนหนึ่งน้องน็อต YouTube X Not C H นะครับโอเคสี่คนเราจะไปลุยกับผู้หญิงแต่งงานกันโอ้โห
เฮ้ยไอตัวนี้มันเสื้อสะท้อนแสงเลยเนี่ยมันหรูหราวะเสียงก่อนแยกเสียงก่อนมานี่ดิตังมานี่ดิ
ครับ ครับ
ไอ้ไอ้นัททำไมนัท
พูดว่าอะไร
นะครับ
พูดว่าอะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อแล้วไปอ่ะ
เฮ้
เฮ้ยเฮียก็เฮียแล้ว
ก็อันเดียวกันแหละไอ้เหี้ยน้องมันขำพอดีอ่ะเงียบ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 ดิเงียบเงียบดิอ่ะพูดพูดหน่อย
เอาดิเปิดเสียง
no way no way เนี่ย no way
ต่อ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 
ไอ้พี่พี่พงษ์ถาม
เนี่ยไหนไอ้บอลพูดเนี่ยเสียงหายกันเอาพูดหน่อย
แต่ว่ามันเปิดเบาเกินเปิดเร่งเลยเร่งเสียง
ไม่ไม่เบา
เออ
เลย
ลั่นเลยลั่นหู
เออ โอ
ทีม้ทีมไม่ทีมงานไม่เดินนะเดินทีมงาน
แตก
โอ
ไม่เดินนะถ้าไม่เปิดอะ
้
เดี๋ยว stream ให้ดูเลยเนี่ยเปิดลั่นแล้ว
มันหลีเสียงหูอะดิ
ไม่รีไม่รี
อ่ะอีกทีนึงอ่ะ
โอเคโอเคเนี่ยเนี่ยโอเค
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วไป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 
มั่วอะไร โอ้โหไม่เชื่อใจเลยไม่เชื่อใจเลย
นำเลยน้อง แบบใหม่ไม่มีใครเคยเล่นไปเลย
นำเลยพี่
ผมก็ไม่เคย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปตังนำดิตังนำดิ
ไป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 พี่นั่งเลยเฮ้ยนำเลย
มาผมนำได้อยู่แล้วแรกๆผีไม่ออกจอกเข้าเลยนะ
เข้าเลยเข้าเลย
เนี่ยดูดิศพเต็มเลย
กดชิปค้าง
ไอ้นี่พี่ตังนี่ทางนี้พี่ตังพี่ประตูเปิดประตูได้พี่ทางนี้ทางนี้
ไอ้สวยสวยสวย
พี่พี่พี่เข้าไม่ไม่พี่ตังเข้าไปก่อนเลย
ไปไป ตามอยู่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 
โอ้ยแรกๆผีไม่โผล่กูรู้เหลี่ยมไม่มีปัญหาเลยไอ้ เฮ้ย
ว่าแล้วทีเดียว
แม่งเอ้ยสะดุ้งเลย
เดี๋ยวไหวไหวไหมวะ
เคาะไปทีดิ
ตังนำเด็ก
นำแค่ช่วงแรกนะครับเฮ้ยอะไรมีเค้กมีแมงวัน
เนี่ยมันไกลได้
โอ้มันมืดมากเฮ้ยกูเริ่มกลัวเนี่ยมันดึกใครเอาชวนเล่นกลางคืนวะอู้
เอ๊ะกดทิ้ง
เออกูก็บอกอยู่ชวนเล่นเกมตอนเที่ยงคืน
ไปกระจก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 ไปดูกระจกดิ
เออ
นี่อยากเล่นเกมตอนเที่ยงคืน
มีอะไรในกระจกปะ
เฮ้ยมีมือโอ้โหมือมือมีมืออ๋อมือกูเองไอ้
ไหนไหนไหน
เออเออกดเอกดกดอีกระจก
โอ้
เฮ้ย
ดิ
ไอ้กูกดมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูกดมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ย
ทำมามันเข้ามาในกระจกออกกูออกแล้ว
เข้ามาในกระจก
เฮ้ยอยู่ในกระจกเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยน้องช่วย
กูกลับไปเดียว
เออพี่พงโดนอะไรอ่ะ
ด้วยพี่ตัง
เฮ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ขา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 
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบอยู่ที่พื้น
อ๋ออย่าเหยียบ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 
กูออกกูออกกูออกแล้วกูออกแล้วกูออกแล้ว
ดูที่พื้นดูที่พื้น
ออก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 แล้วออกแล้วออกแล้ว
โอเค โอเค
ออกแล้วออกแล้ว
มันมีเค้กข้างในก้อนหนึ่งนะ
ประตูมันล็อกหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเช็คเช็คชั้นบนก่อนได้มั้ย
เออ
เฮ้ยมันมีกระจกหลายที่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหยเดินระวังไงดิโอ้เดินชน
เออ
ไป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 เข้าไปเข้าไป
ไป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 
ไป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 เข้าไปเข้าไป
เจอกันน้องเจอกันโลกหน้า
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะได้ยินไหมได้ยินปะ
อุ้ย
เฮ้ยเสียงมันเหมือนเหมือนเหมือนโวยวายอ่ะเหมือนมันโวยวาย
ได้ยินดิ นี่นี่
อ๋อ
ประตูเปิดได้สักบานนะ
หรือว่าเรายังไม่เริ่มพิธีกรรมวะ
อืม
มันต้องเรียกพิธีกรรมแบบตอนแรกก่อนเปล่า กับแบบอื่นอ่ะ
เฮ้ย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 ได้ยินเสียงปะกูรีเสียงก่อน กูหลีกูหลีกูหลีก่อน
เฮ้ยหลีเสียงว่ะเฮ้ยมีคนหลีเสียงว่ะเฮ้ย
มีคนหลีเสียง โอ
โอ
้
มัน้น่ากลัวมากมันน่ากลัวมากพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าไปเข้าไป
พี่
มาแล้ว
น้อง
ไปเข้าไปเข้าไปพี่ตังเข้าไป
มาแล้วมาแล้วแล้ว
เข้าไปน้อง
มาแล้วมาแล้ว
พี่ตังเข้าไป
เข้าไป
ไม่
พี่ตัง
ดูเข้าไปดู
เข้าไม่
เข้าไปพี่ตัง
เข้าไปดูเข้าไปดู
เข้า
เข้าไป
เข้าไปดูมึงอัดคลิปเข้าไปดูเข้าไป
พี่ตังเข้าไป
ไหนไหนเอาไปดู
ดู
เข้าไปดูเข้าไป
ตามตาม
โอ้โห
ดู
เออ
เห็นขาวจั๊วเลย
เป็นตัวตัว
ไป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 
เข้าไปเข้าไป
ไม่มีอะไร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 ไปผ่าน
ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ขาวจั๊ว
เฮ้ยพี่มัน เฮ้ย
เข้าไปเข้าไป
มาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มาแล้วจอกูมืดแล้ว
จอกูมืดเลยจอกูมืดเลย
จอกูมืดแล้ว
ว่าแล้วเทียว
กลับโลกกลับโลกกลับโลก
รอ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 ด้วยรอด้วยรอด้วย
รอรอรอด้วย
ไอ้ประตูไอ้ประตูนี้เปิดได้ประตูนี้เปิดได้ประตูนี้เปิดได้อะ
ไหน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 
นี่นี่นี่ตามมาตามมาตามมาเข้ามา
เด้ไปเด้
โอเค
ว้าว
ให้มันได้อย่างนี้น้อง
กุญแจอยู่ไหนวะ
เอออย่าอย่าอย่าปล่อยพี่ลังท้ายน้อง
เฮ้ย กูเจอตัวกูเจอตัว
มีไหนมีไหนมีไหน
อุ้ยมันมันยืนทำอะไรมันอยู่อ่ะ มันเอาหัวมงเอ้ยมาดูดิมาดูดิ
พี่ตา
น้อง
เออ
เข้าไปใกล้ๆดิพี่เฮ้ย
ดูมันทำ น้องดู
มันเอาหัว
เฮ้ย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 
มันทำดิ
มง
มันทำดิ
ไม่เป็นไรอะ
มงอยู่มงอยู่
คลั่งมันคลั่ง
แปลว่าผีมันยังไม่ดุป่ะมันยังไม่ได้วิ่งไล่ป่ะ
ใช่ใช่ผีไม่ดุช่วงแรกไง
เนี่ยพี่ได้กุญแจแล้วมันอยู่โลกนี้มันต้องโลกนี้ดิ
โอ้ยอีกาโอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ย
<laughs>
หมายถึงเหี้ยอะไร
ไอ้กาตัดเหรอ
เอ้ย
อีกงอีกา นี่ผมเป็นกุญแจห้องชั้นบนอยู่อ่ะ เฮ้ยเนี่ยเปิดแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
กูหลงทางสรุปเข้ามาข้างในไหม
ไม่กุญแจเราเปิดเราเปิดห้องครบหมดแล้วเหรอตอนนี้
เฮ้ยโอ้โถเอ้ยตกใจเสียงอะไร
ไป ไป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 แล้วทำยังไงอ่ะ
ใครจะกินเค้กก็อยากจะรู้
นี่ไงอ๋อนี่ไงหัวไอหัว
เฮ้ยเฮ้ยเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วเจอตัวกินเค้กแล้วหูหน้าตา
นี่นี่ทำไมทำไมทำไม
อ๋อนี่ไงตัวนี้กินเค้ก
อุบาทจัด
เห็นปะ
มือมา
ไปเผากันเลยดีกว่าไหมลองทดสอบทดสอบ
ไปไปไปเผากันเลยขวามือขวามือวิ่งไปวิ่งไป
ถือของวิ่งเร็วปืดปืดปืด
โอ้ยกูลังท้ายกูลังท้ายกูลังท้ายเอ้ยรอกูด้วยกูลังท้าย
ปรืดปรืดปรืด
ผีผีผี
หันมามองกันหน่อยหันมามองกันหน่อยเอ้ย
ผีไม่อยู่โลก
ใช้แอลกอฮอล์ในการทำความสะอาดสะอาดทำความสะอาดที่น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ร้อยจมน้ำอันนี้จมน้ำอันนี้จมจมน้ำ
ว้าว
แล้วก็ไงต่อ
คือต้องไปไล่ต้องต้องไปหาไอ้คุปไงต้องไปหาไอ้คุปไง
อ๋อศพศพข้างหน้าไงพี่ศพข้างหน้าที่มันหัวหัว
อ๋อหัวเม็ดใส่
เออ
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่เดี๋ยวลองใส่ดิหัวนี้ไหม
หัวไม่อยู่ที่นี่เอ้าคุณถือหัวใครอยู่เนี่ย
มันเป็นหัวใครอะพี่หัวแบบผู้หญิงผู้ชายอะ
หัวของเจ๊คนไหนเนี่ยเจ๊คนไหนนี่ป่ะนี่นี่ตรงนี้มีนี่นี่ผู้ชายเนี่ย
เออ
เออ
ว้าว
ชิบหายแล้ว
แล้วไงต่อ
ไอ้เนี่ยมันขึ้นไอ้ขาวๆตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยให้ฝังปะเนี่ย
คุณต้องคุณต้องการพั่วเออเออต้อง
ดึงหัวไม่ออก
อ๋อต้องการพั่ว
ฝังต้องฝังต้องใส่หัวแล้วฝัง
เอาเอาเอาออกมาก่อนพี่เอาออกมาก่อนเดี๋ยวแม่งตื่น
เออ
เดี๋ยวแม่งตื่น
กลัว เอาพวกมาดิไปหาพวกมาดิ
พี่ลองให้มันตื่นดูไหมพี่
พั่วทางไหนวะ
มัน
เออว่าตัวเอ้ยพวกอยู่ในนี้
ไอ้นี่ไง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 
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
แน่เลย เต็มเลยน้องเก็บพวกมาดิ
เอ้ยนี่ไงหัวคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันบอกหน้าตาอยู่เนี่ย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 
ว้าว
ไป
จะได้รู้ใครขาดแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเราต้องหาทั้งหมดกี่หัวเนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหัวเลยเหรอไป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 เอาหัวไปใส่เอาหัวไปใส่ดิเดี๋ยวผมจะไปขุดให้
หัว อ่าเอาดิเอาดิให้ตังดูด้วยให้ตังดูด้วย
เอาเดี๋ยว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 
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
อืม
เออสวยน้องสวยน้องอะไรน้อง
เอ๊ะเดี๋ยวขาติดนะ
ลบหลู่มัน ลบหลู่มันน้องโอ้โห
เรียบ
ลบหลู่มัน
หนึ่งนับ
ร้อ
ลบหลู่มัน
สิบ
ยจบไปหนึ่ง
โอ้หนึ่งกับสิบ
โอ้โห
ไม่ได้
ไปหนึ่งครับ
ผมไม่ผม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  ผมทิ้งพวกไว้ตรงนี้นะฝากไว้นี่นะ
เออเอาพวกมาวางไว้ตามศพอยู่ไหม
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วจ้า
โอ้
มันโกรธแล้ว
อายะ
โอ้โอ้โอ้
ด้วยมันโกรธแล้วด้วยมันโกรธแล้วด้วยมันโกรธแล้วด้วยแต่อยู่ในบ้านปะ
โอ้ อย่าปล่อยพี่อยู่คนเดียวน้องอย่าปล่อยพี่อยู่คนเดียว
มาพี่ตังตามผมพี่พี่ตังตามผมพี่เราจะอยู่ติด
น้องพี่น้อง
เฮ้ยเสียงเสียงมา
กันพี่ตัง
มันโมโหแล้วมันโมโหแล้ว
มันกรีดแล้วไอ้เหี้ย
ไปไปต่างโลกไปต่างโลกไปต่างโลกเจอกันต่างโลกน้อง
เจอต่างโลก
เฮ้ยกูอยู่คนเดียว
ต่างโรคต่างโรคพี่ตังมาพี่ตังมา
อ้า ทั้งโลกเหี้ยกูไม่ไปกลัว
ต่างโลก เฮ้ยเดี๋ยวพี่ตังเดี๋ยว
โรคกูไม่ไปไม่ไปก็โดนยิงนะพี่
พี่ออกมาแล้วพี่ตังก่อนออกมาแล้วพี่ตังเออออกมาแล้วพี่ตังก็โดนนะข้างนอกคนเดียวอ่ะถอยถอย
ไปช่วยดิไปช่วยมันดิไปช่วยมันดิ
ผีมาไอ้เหี้ยผีมาไอ้เหี้ย
ไม่ออกมา
ซองดิซองอยู่ซองดิ
แม่งลอยแม่งลอย
เฮ้ยผีหลังผีหลัง
ซองอยู่ซองอยู่ซองอยู่
เลย
ผีหลัง
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนวิ่งไอ้
ไอ้แม่งลอยแม่งลอยเลยน้อง
ไม่ไม่ผีมันออกมาโลกข้างนอกได้ด้วยนะเว้ยมันออกจากหน้าต่างมาเลยเอ้ยมันมันมันกำลังกลับไปขึ้นไปที่เดิมนะมันกลับขึ้นไปที่เดิมนะ
เออ เหี้ย
ไอ้นี่มันอยู่ข้างหน้าเราไหนน็อตไอ้ไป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 ผีชั้นล่างนะ
เดี๋ยววะ
กูอยู่หน้าบ้าน
เราเราเราต้องไปตามหาหัวในในต่างโลกอ่ะไปดิปะ
เนี่ยเนี่ยพี่อยู่ต่างโลกน่ะหัวมันจะร้องแบบเอออย่างเงี้ยด้วยมันแบบว่าเหมือนคนเป็นไข้เป็นหวัดอะ
ไป ไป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 
มันคนเป็นไข้ไหนไหน
ไอเนี่ยหัวอยู่ตรงกลางห้องเลยกลางห้อง
นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีเค้กปะ
มีเค้กมีเค้กปะมีเค้กปะ
นี่ไงนี่ไงนี่
ใครก็ได้มาล้างหม้อให้หน่อยดิ
โอ้ผมถนัดเลยพี่ล้างหม้อ
ได้ได้หัวยังได้หัวยังไปไปไปวับกลับวับกลับวับกลับ
มามาผมผมไปล้างให้แล้วผมไปล้างแล้ว
พี่ได้หัวหนึ่งละไม่ถ้าเราเอาหัวไปเสียบไว้มันจะวิ่งหนีป่าวะ
ผมว่าหนีน่าจะเหมือนพวกแกเพราะมันดิ้นดิ้นอยู่นะเห็นปะ
หรือมันจะหาย แค่แต่พี่พี่วางหัวไว้มันไม่หายนะห
ใครอยู่ในไลฟ์แสดังตัวหน่อย
วที่ล้างแล้วอ่ะ
ไม่ถือถือหัวคนมาเลยดิถือหัวคนมาเลยก็ได้เดี๋ยวไปฝั่งเลยก็ได้นะสองตัว
อย่าควรนำมาครับ พี่ผมได้ยินเสียงกะลิกะลี่อะพี่
ผีชั้นบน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 
เฮ้ยเฮ้ยผีผีไอ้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 
เว้ย
มันยังมันยังไม่โกรธมันยังไม่ไล่มันไม่ไล่นี่ลองลองใส่ดิฝั่งไหนได้ซ้ายหรือขวาได้สักอันไหม
เอ้ยใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ใช่เลย
กูไปก่อนละกูไปก่อนละ
ฝังเลยเหรอเอ้ยเราก็ตึง
ว้าว
โอ้โหมันกรีดมันตัวจะกรีดแล้ว
กูไปละกูวิ่งละกูวิ่งละ
หน้าบ้านอะ
หัวผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่หัวนี้
เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน นี่นี่เนี่ยหัวหน้าบ้านอะขวาง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วกูสับแล้วไอ้เหี้ยกูสับแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้วมันบินมาแล้วมันบินมาแล้วไอ้ ไอ้เหี้ย
สองดี
มันบินมาแล้ว มันบินมาแล้ว
เทอร์โบคู่
เออมาแล้ว
เทอร์โบคู่
ใครวะ
พี่ตังล้างท้าย
ใครใครอยู่คนเดียววะ
มันมาแล้วข้างหลังข้างหลังกูไปแล้วไอ้เหี้ย
อู้มามาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
พี่คนเดียวพี่
กูสับกูสับ
กูขึ้นบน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 
พี่โดน กูโดนพี่
กูสับ
กูขึ้นบน
เฮ้ยพี่มันตามมาอีก
มาแล้วหลัง
มา
แล้วพี่
หลังไอ้
มันวิ่งมาแล้ว
หลังไอ้หลังไอ้กูจะโดนกูจะโดน
เจอกันต่างโลก
กูจะโดนไอ้กูไปแล้วอีกูหน
กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ี กูหนีเกือบตาย
ไอ้
เมื่อกี้กูอยู่คนเดียวไอ้พวกมึงไม่ช่วยเลย
ขวามือไม่เอาขวามือประตูออกไปขวามือเลยอ่ะ
ออกมาดิออกดิออกออก ออกออกมาใส่หัวดิออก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 มาใส่หัวก่อนออกมาใส่หัว
กูร้อนกูร้อน
พี่ผมเดินคนเดียวอ่ะ
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้พี่ตังหรือใครวะ
กูเองกูเองกูเองน้องกูเองน้อง
โอ้ยผมโดนอีกาจิกผมโดนอีกาจิกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จริง
ผมก็วิ่งมาแล้วเนี่ย
ไม่แล้วหัวอยู่ไหนไอ้น้องภาษาลาดิน้องภาษา
พี่ปอนอยู่ไหนล่ะพี่
สาราปักใจ
นี่ไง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 
อ๋อนี่ไงนี่ไงมาละ
ไหนไหนมึงลองหาดิหัวผู้หญิงหรือผู้ชาย
หัวผู้หญิงหัวผู้หญิง
ไอ้ของพี่ก็ผู้หญิงเหมือนกันว่ะ
ผู้หญิง
เอ้ยนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
วางไว้หน้าประตูก็ได้นะที่ขุดอ่ะ
เอ้ยไอ้น็อตอย่าไปเหยียบลบหลู่เขาน้อง
เอ้ย อุ้ย ยิบหายแล้ว
อย่า
ทำไม
น้องแล้วกู
ไปลบหลู่เขาน้อง
อะพี่
อยู่ในบ้านคนเดียวน้อง
เออฝั่งไม่รอพี่พงษ์เลยเฮ้ย
อ้าว เฮ้ยใครฝังวะ
ใครบอกว่าเออใครบอกวะ
โดนอีกาไล่ช่วยด้วย
พี่ผมว่านะพี่
ช่วยด้วย
พี่สถานการณ์แบบเนี้ยผมปล่อยพี่พงษ์ไว้คนเดียวไม่ได้วะตามมาตามผมมาตามผมมา
ช่วยกูด้วยน้องอยู่ไหนกันวะ
ไหนอยู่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 อยู่
พาผีมาให้แล้วน้องข้างหลังข้างหลังกู
ไอ้พี่พงษ์มาไอ้ เอ้ยหลัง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 มา
ไปดิเอาผ้าชะตาชีวิตเหรอ
หนีแล้ว หนีตามหลังกูมาน้องเฮ้ยตัวอะไรกัดเนี่ยช่วยด้วย
ไอ้อีกาบันไอ้อีกาบันเลยช่วยเผาดิช่วยเผาดิ
ไอ้ผีมาผีมา
ไปแล้วยี่ออกทะลุมิติแล้วกูทะลุมิติแล้วไอ้เหี้ย
กูจะรู้มิติไป
เฮ้ยกูโดนน้องกูโดนเออเออเออ
ไอ้พี่พงษ์โดนพี่พงษ์โดนพี่พงษ์โดนไอ้
ไป
พี่พงษ์โดน
เจอกันมิติหน้าเจอกันมิติหน้า
นี่ไง
อ่าใคร
พี่พงษ์โดน
ว้า
โดนวะ
แหละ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 
กูตายกูตายกู
ใช่เหรอพี่ปอน
ไปต่าง
ตาย
ตายเหรอ
โลกไปช่วยดิไปช่วยดิไปช่วย
เออกูออกมา
โอ้ยออกมามีผี
ชุบดิชุบดิ
มันทุบมันทุบยังไงอ่ะทุบผมได้ปะ
โอ้ยผีมาหากูไอ้ผีมา ไอ้
ช่วยอยู่ช่วยอยู่น้อง
ส่องอยู่ผมส่องอยู่
ชุบดิชุบดิชุบดิพี่ถือหัว
อ๋อ ผีมันเอ๋ออยู่
จุบจุบจุบ
อยู่เนี่ย
แม่งบอกใครบอกต้องช่วยพี่พงษ์ต้องช่วยพี่พงษ์กูออกมาออกออกกระจกมาใช่แม่งแม่งรอกูหน้ากระจก
ไอ้มาขึ้นมาเฮ้ยผีขึ้นมาผีขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงร้องไห้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนผีรัดขา
เฮ้ยไอ้ สะดุ้งไอ้เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ผมเองผมเองพี่
แล้วกูตาย มึงถือยางคนละอันเลยดูทรงละ
โคตรพาวโถ่เอ้ย
ใครวะเนี่ยไอ้ จังเหรอ
เสียงเสียงแม่งเองโคตรมาเลย
เออดิ
พี่จังอยู่ checkpoint ตลอดเลย
ไอ้เห็นขาวๆมาคุณนึกว่าผีไง
เหี้ย
อ้า
เอาแล้วใครทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้มันกิน ไอ้ไอ้ไอ้
มันบอกว่า
ทำเหี้ยอะไรอีกอ่ะ
น็อต ไปช่วยดิถอยมากูทำไมอ่ะไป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 
ถอยมาถอยมาถอยมา มีหน้าที่แค่ตามผมมาบอ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่น้อง
ตามกูนี่แหละผีไอ้เหี้ย
เฮ้ยเลือด เฮ้ยเลือดหมดตัวตายแล้วเฮ้ยเลือดหมดตัว
นั่นนั่นนั่นพี่พงษ์ตายเลยนั่นเดี๋ยวกูที่ชุบไปก่อน
อยู่ตรงบันไดเนี่ยอยู่ตรงบันไดเนี่ยอยู่ตรงบันไดเนี่ย
ไหนวะ คานมาคานมาพี่คานมา
กระจกชั้นล่างเออเนี่ยเจอแล้วนี่ไงเออมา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 
มาละ
ใช้ ดับเบิลยู ให้เป็นประโยชน์พี่
ชุบละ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  เค้กต้องไปเอาโลกจริงอ่ะ
มีเค้กปะ ไอ้น็อตโดนจับไอ้น็อตโดนจับ
เฮียไม่มีใครส่องให้กูเลย
กูส่องนี่ไงน้องกูอยู่กู
สุดยอดมีสปอร์ต
กูอีกา
เค้กมีที่ไหนบ้างวะ
นี่อยู่ข้างหลังกูปะเนี่ย
มันคลั่งอีกแล้วมันคลั่งอีกแล้ว
ข้างอีกแล้วมันข้างอีกแล้ว
ใครกลับโลก
กูโดนอีกปะเนี่ย
ใครกลับโลก
กู กูมาโลกวิญญาณแล้ว
ไอ้ไปอยู่กูไอ้ไอ้หลัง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 
เออไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยกูโดนจับกูโดนจับ
ไอ้เหี้ยผีกัด กูจับ ไอ้แล้ว
โอ้
ไอ้น็อตขึ้นบันไดไม้น็อตใช่ปะ
มาตามกูมาน้องวิ่ง
วิ่ง
วิ่งเนาะ
เอาป้าชะตาชีวิตเดี๋ยว
เจอกันต่างโลกเจอกันต่างโลก
ไปแล้วเหี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยหัวหัว
ไอ้มันมามันมา
ไอ้มาตามมาตามมา
เจอกันต่างโลกกูไปแล้ว
ไอ้มา
เฮียกูโดนเนี่ย
น้อง
กูไปแล้ว
มีคนแตกเหรอ
โดนพี่ผมโดน
ไปแล้วไปแล้ว
ชุบแล้วน้องชุบแล้วน้องชุบแล้วน้อง
มามันมา เอ
กูวิ่งกูวิ่ง
อ ดูดิเห็นปะ
ไอ้เท้าหมาพี่ตัง
เออว่ะ
มันท่าหมาอยู่อ่ะพี่
แต่ถอดเกงนิด
คุณลุกไอสัตว์กูไปแล้วไอสัตว์กูลุก
มันลุกมันลุกแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมันลุกมันลุกกูไปแล้วกู
มันลุก
เตรียมลุกเตรียมลุก
บอกเลย ลุกแล้วกู
บอกใครลุก
มันกี่เลย มันกี่เลย
หา
มันมาแล้ว
หาเจ้าของหัวไม่เจอว่าช่วยหาศพหน่อยดิ
มันไล่แล้วน็อต
รูปรูปพี่รูปรูป
ไปพี่
ไอ้น็อตอยู่ไหนน็อตอยู่ไหน
พี่ไอพี่พี่กูดูอยู่พี่ไม่ต้องกลัวพี่
ไอ้น็อตอยู่ไหนน็อตอยู่โลกวิญญาณเหรอ
พี่ผี
ใช่
เอาผีมันเข้าไปในบ้านพี่เข้าไปในบ้าน เรารอดพี่เรารอดเรารอด
ไม่มีไม่มี
เสื้อขาวเสื้อขาวผู้หญิงเสื้อขาว
ไม่มีที่วาง
มันทำร้ายก่อน
เอ๊ะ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 
พี่บอกพี่มันมาพี่พี่มันมาพี่มันมาพี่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 มา
ไปละไอ้มันบล็อกกูมันบล็อกกูน้อง
ไป ไปแล้วกูไป กูไปแล้ว
ไม่มีเค้กเลยเหรอวะ
ไว้
กูไปแล้ว
ละ หลังหลังวิ่งหนีวิ่งหนีพี่วิ่งหนี
มันมาไอ้น็อตไอ้น็อตมาหาเราเลยวะไอ้น็อตไอ้น็อต
มันมาแล้วพี่พี่พร
พี่น้อง
ไอ้น็อต
วิ่งพี่ ไอ้เหี้ยแม่งมาถูกห้องเลย
วิ่งหนีกู วิ่งหนีกู
เย็นแม่
เฮ้ยติดขาติดขา
มาถูกห้องไอ้ห้องมีเป็นร้อยเลย
ไป ไปกูไป
เฮ้ยเฮ้ยกูตองแอะกูแตก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แอะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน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 
มีคนตาย
ไอ้อ้วนหลงอีก
เฮ้ย
โอ้ยอ้วนล้ม อ่ะชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เค้กเหรอเค้กเค้กเค้กนี่เค้กนี่น็อตตามมานี่เฮ้ยผี
เค้ก ไปไหนไปไหนไปไหน
ไอไอพี่พงมันกี้แกพี่พี่มันกี้แกพี่
มาไม่ได้น็อต ไอ้น็อตทางไอ้น็อตทางตันน็อตไอ้น็อตปิดประตูประตูประตู
ปิดดิ ปิดประตูดิ
ไอ้น็อต
พี่พี่พี่เสียง
รู้แล้วเราเปิดประตู
นั่นมันมาแล้ว
หน้าพี่ พี่เสียงแล้วพี่พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่
มาแล้วช่วยกู ช่วยกูแล้ว
ไอ้น็อต
พี่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
ไอ้น็อตวิ่งไว้วิ่งไว้
ผม
พี่
ไปแล้วเจอแล้วน้องเจอกัน
ช่วยอยู่พี่ผมช่วยอยู่พี่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่พี่ตังพี่ตังพี่ตัง
ผมช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่
ช่วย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 
ผมช่วยอยู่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 
พี่วิ่งเลย
เจอกัน
ผมช่วยอยู่
พี่วิ่งเลยผมผมส่องไฟอยู่พี่
เจอกัน
วิ่งมาวิ่งมา
ผมส่องไฟอยู่ผม
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งมาวิ่งมา
ผมส่อง
เฮ้ยน้อง
พี่หลังพี่
ไฟอยู่
หลัง
พี่หลังหลังมาแล้วพี่
รู้แล้วกูรู้แล้วน้องกูรู้แล้ว
พี่เออเออไปไกลไปไกลกูพี่ไปไกลกูไปไกลพี่ไปไกลก
รู้แล้วน้องรู้แล้วน้อง รู้แล้วน้องกูรู้แล้วน้อง
ู ไอ้มากูไอ้ ไอ้ ไอ้ เอ้ยไอ้
วิ่งวิ่งต่อวิ่งต่อ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ตายยังตายไหมตายไหมตายไหม
ตายไหมตายไหมตายไหม
ไม่ตาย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 เหี้ยพี่เอาตัวสีหัวมาวิ่งเร็ววะ
ไอ้มันมามันมากูอ้าวไอ้
เหมียวเหมียว
ตายเหรอ
ชีวิต เหมียวเหมียว
อ่า อี กูเหนื่อยว่ะ
คุณ
กูเหนื่อยหาไอ้ศพว่ามันมันอยู่ที่นี่จริงวะเนี่ยแป๊บนึงตามตามแป๊บนึงเดี๋ยวพี่หาก่อน
ผมถือหัวอยู่เด้อผมถือหัวอยู่เด้อ
ได้พี่ไม่รีบไม่รีบไม่อยากเกิด
เมิร์ดเอ็ด
ไม่ต้องชุบอยากนอนยาวๆไม่ต้องชุบ
ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้มีหัวใครเนี่ยหาหัวหาหัวหาหาใส่
ชุบแล้ ว
พี่ไปล้างหัว
หาใส่
เฮ้ยเจอแล้วเจอศพแล้ว
ก่อนพี่ไปไปล้างหัวก่อน
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้สี่แล้วไอ้
เย่
ซีเลงซีเลงมันซีเลงมันซีเลง
พี่
ตีเลงอย่าสู้ลิง
พี่ผมมีหัวพี่พาผมไปล้างหัวหน่อย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไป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 
มาแล้วไอ้ล้างหัวแค่นั้นล่ะ ล้างหัวมือล้างหัวมือล้างหัวมือก่อนเลย
แม่จ๋าหนูมาแล้วเฮีย
วิ่งก่อน
อย่าให้กูล้างท้ายอย่าให้กูล้างท้าย
มาแล้ว กูสับก่อนแล้วกูไม่รู้ว่าไอ้อย่าซีเลงแต่ไม่ได้
กูไปแล้ว
อย่าสู้ลิง
สู้ลิง
เดี๋ยวซื้อลิง
ไอเสียงมันมาเสียงมันมา
ล้างนี่น้องรอ
มาไม่ได้
เสียง
อะไรอ่ะ
มันมาไม่ได้มันมาไม่ได้มัน
มันมา
ล้างก่อน
มาแล้วมาแล้ว
มาไม่ได้
ล้างก่อน
วิ่ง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 มาแล้วมาแล้ว
เสียงมันมา
โคไปอยู่โคไปอยู่น้องล้างให้เสร็จล้างให้
มันมาไอ้ ไปดิล้างกับไอ้สัตว์
ล้างไม่เสร็จหรอไอ้แล้วกูน้อง
ใครจะไปล้างใครจะไปล้างพี่ล้างไหม
แล้วกูสาโคบไปให้ไง
เติมเติมน้ำต่อเติมน้ำต่อ
เติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่
เราจะ
เฮ้ย
อ้า
กูกูดิมึงโอ้โหมึงไม่เข้าใจคำว่า
ไอ้ ใครโดนไว้ซะ
ไอ้อ้วน
จูบไอ้
ผมโดนผม
ไอ้อ้วน
น้อง
โดนผมโดน
โดนไอ้อ้วนโดนไอ้อ้วน
ไอ้เกมบอกว่าโคบให้ไงวะพี่
เอ๊ะกู
โดนหัน
มึงก็เอาหน้าไปจุ่มขนาดนั้นที่ใครจะไปโคบไอ้เหี้ย
จะไปรู้เหรอมันมา เอออยู่ดีมาทางไหนก็ไม่รู้ไอ้ไอ้สัส
โอ้ตายเนี่ยไม่ใส่หูฟังกันไอ้เหี้ย
พี่เห็นแล้วเว้ยแต่พี่โคบแต่มึงเอาวิ่งไปเองไอ้เหี้ย
ไม่ใส่หูฟังกันไอ้
ไอ้ไปช่วยอยู่ไว้น้องช่วยเว้ย
เดี๋ยวพี่
โอ้โห
ไอ้คู่ดัน
มันก็อยู่เดียววะ
ใส่ตอนนี้ไอ้
ไอ้เหี้ยไอ้
โอ้ ไอ้
ไอ้ตาเพิ่มมูดไอ้
ปอน ไอ้ปอนเล่น
โอ้โห
พี่พงษ์พี่พงษ์พี่พงษ์มา
โอ้
กูข้างหูกูเลย
ว้าว
หายเลย
ผมเอง
เฮ้ยขนาดกูกูตาย
เรารอดเรารอดแล้วมีคนตายแล้ว
พี่ตังวิ่งไม่รอพวกเลย
จริง
เดี๋ยวมันจะไม่ผ่านนะตอนหลังๆอ่ะ
พี่พงษ์พี่พงษ์พี่พงษ์
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยกูจะตาย
อยู่คุยกับใครวะพี่ทอมพี่ทอม
วิ่งละ วิ่งละไอ้
ไม่ไม่มึงก็กลัวไอ้ไม่มึงก็กลัว
ไอ้มึงก็กู
เออ
ไอ้อ้วนวิ่งหลัง
หลังเข้าเหรอ
โอ้โหกูโดนอีกแล้ว
เรียบร้ อย
ตั้งตั้ง
เรียบร้อย
มีโค้มีโค้เดี๋ยวไปชุบ
ผ่าล้าจังวะโดนยังบ่อยเลยว่ะโอ้โหข้างนอกอีกาโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
โคตรเซ็งเลยว่ะ
โอ้พี่ไฟฉาย
ชุบละ
เดี๋ยวไปชุบ
หมดว่ะ
ชุบละชุบละชุบละ
เดี๋ยวไปชุบ
ไอ้จะซีเลงเดี๋ยวมึงได้สู้ลิงไอ้จะซีเลง
มาอยู่ด้านหลังกูไอ้
จะซีเลง
คนไปโลกหน้ากันเถอะ
จะซีเลง
ซูหลิงแน่มึง
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ไรแล้วไอ้เช็คไอ้เช็ค
ไอ้ไปเก๊กไปเก๊ก
กูเก็บเองพี่
ไปแล้วหลัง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 
ซูหลิงแน่มึงแล้วกูวิ่งอย่างเร็ว
ไอ้ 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 ไอ้
แม่จ๋า
อย่า
ไอ้สัตว์จะซีเลง
ร้องร้องดังๆร้องดังๆ
อย่าซูหลิง
กูไปเลยกูถือพวก
กูเหนื่อยว่ะ
พี่ทางมาแล้วพี่ใช้เลิฟไอ้เหี้ยผี
กูไม่โดนอยู่แล้วกูนอนกูไม่โดนอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยผีไอ้เหี้ยผี
พี่ผมได้หัวแล้วพี่
เฮ้ยผีอยู่ชั้นหนึ่งผีขึ้นชั้นสองแล้ว
อย่าอยู่กับพี่อย่าอยู่กับพี่พี่กำลังไป
โลกไหนโลกไหน โลกแรกเหรอโลกแรกเหรอ
โลกแรกโลกแรก
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละมาแล้วน้อง
เฮ้ยไม่ต้องชุบมันไอพี่วงมาหลังหลัง
เรียบร้อยตายกองหลัง
ชุบกูต่อด้วยน้อง
ไอไออีกาจิกู
ล้มสองเลยเหรอ
พี่อยู่โลกสองเนี่ย
พี่
ผมได้ยาละ
นะผมล้างหัวก่อนนะ
มันคิดอีกแล้ว
เอาแปลว่าไอ้หัวที่พี่วางไว้มันเอาไปแล้วดิ
ไอ้น็อตหายทางตันไอ้น็อต
แปลว่าหัวที่พี่วางไว้มันเอาไปเลยเดี๋ยวอีกา
ไอ้ที่จำไม่ออกเลย
เออวะ
พี่
ไอ้ที่จำไม่ออก
กูโดนเฮ้ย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 โดนอีกแล้วไอ้
พี่ผมถือหัวอยู่ โอ
เฮ้ยมีค้นโดนละไปเดินเดินได้เว้ยเดิน
มันวิ่งเร็วมากเลยว่ะ
เดิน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 
ได้เว้ย มีคนโดนละ
อันนี้คือหัวน็อตหรือว่าหัวหัวที่พี่ทำหล่นวะ
เฮ้ย
หัวผีหัวผีไม่ใช่หัวผม
มันโกรธอีกแล้วอ่ะมันโกรธอีกแล้วอ่ะ
เออนี่แค่ห้าเองไม่ใช่เหรอวะ
มันไปจังอะ
ไปละ
กาไล่หลังมา
วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้
เค้กเค้กเค้กเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างหน้ากูเลยน้อง
เอ้ ยเอ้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 ย
โอ้โหทาง
ทางตันแล้ว
ตัวทางตันด้วย
ตัน ไอ้ โอ้โหทาง
ตายยกตี้
โอ
ตัน้
ตันด้วยโอ
ไอ้เหี้ยทางตัน้
โอ้
ฉลาดหนึ่งคน
วิ่งสวนกูวิ่งสวนออกซ้ายวิ่งสวนทะลุซ้าย
ฉลาดหนึ่งคน ชิบหายเขาทะลุไปแล้ว
ชิบหายละ
กูวิ่งสวนเอ้ยนั่นไงกูโดนไอ้เหี้ย
ชิบหายละ
เป็นละ
โอ้โหไอ้
นี่ไงมีคนโดน
ไอเด็กไม่ไม่รู้เหลี่ยมไงไม่รู้เหลี่ยมไง
หักข้อไก่โดนโดนหักคอข้อไก่เรียบร้อย
คอไก่เฉยเอาไอ้เหี้ยใครวิ่งมาพี่ดิ
โอ้กูโดนติดกูติดกูติดกูติดมันโอ้โอ้
ติดมันเฉย
เดี๋ยวพวกไว้หน้าบ้านแล้วกันไปช่วยส่องเลยดิช่วยส่องเลยดิแปดหมด
เอ้ยมันอยู่ชั้นแรกมันอยู่ชั้นแรกผมพูดผิด
สองอยู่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 
พี่ผมอยู่โลกหลังนะพี่ผมอยู่โลกหลังฝั่งซ้าย
เดี๋ยวพวกไว้หน้าบ้านแล้วกัน
หลังหลังไอ้น็อตหลังไอ้น็อตหลังกูไอ้น็อตหลังกูไอ้น็อตไอ้น็อต้วิ่งน็อตวิ่งไอ้
เอาอีกแล วมันเอาอีก
พี่ดี
น็อตวิ่ง
แล้ว
พี่ดีพี่ดี
ทางตันทางตันแต่มันใกล้ไปเรื่อยไว้น็อต
โอ้ยมาอยู่กับกูอยู่
มาละ
เดี๋ยวได้เป็นคนได้เป็นได้เป็นคนดูแลไว้
กับกู อยู่กับกูไอ้กูแตก
เออสวยสวยเดินได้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 
เรียบร้อยเดินได้แล้วเดินได้แล้วชิวชิวชิว
เดิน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 
โอ้โหนี่แค่ห้าเนี่ยทำไมมันยากจังวะ
ยายยายอยู่ไหน
เหมือนมีหัวอยู่ตรงนั้นน่ะ ตัวนะเป็นตัว
ไม่มี
มีเค้กปะ
ไม่มีเค้ก
ไอ้น็อตไอ้น็อตชั้นห้องน้ำไอ้น็อตมาปะ
เค้กต้อง
ไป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 
โลกปกติเหรอหรืออะไร
ใช่พี่เค้กโลกปกติกูอยู่ที่ล้างเนี่ยกูอยู่ที่ล้างคนเดียวเนี่ย
ใช่ใช่ ไอ้
นี่ไง
แน่เรียบร้อย
มีคนโดนเดินได้เว้ยเดินได้เว้ย
มันเปิดประตูได้ไอ้น็อตไอ้เหี้ย
สาม
มันทะลุเข้ามาเลยใช่
มันเปิดประตูเข้ามาเลย
ใช่พี่ มันเปิดเลยมันโอเพนเลยอะ
เฮ้ยจะตีหนึ่งแล้วเฮ้ยกูทำงานเฮ้ยจบยังเฮ้ยไอ้น็อต
อยู่เฉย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 มาแล้ว
เออ
พี่ผมไม่รอดพี่ช่วยด้วย
ใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
มันมาหากูเสียงมันเหมือนมา
เดี๋ยวมีคนบอกแล้วเดี๋ยวมีคนบอกแล้วพี่พงษ์
ไม่ใช่เหรอไอ้กรณ์อยู่ข้างหลังกูเหรอ
หากู
ผมอยู่ข้างหลังพี่พงษ์เนี่ย
เฮ้ย
พี่พงษ์
ปอน
กูว่าแล้วกูช่วยผมช่วยแล้วพี่ใจเลิฟผม
เอ๊ะ
เฮ้ยเอ้ยเดินผ่านหน้ากูอีก
โอ้ตกใจ พวกไหนพวกที่คนถือถือล่าสุดใครไปทิ้งตรงไหน
ไม่รู้พี่
พวกพวกอยู่หน้าประตูพี่โยนไว้
อ่าขวาแล้วขวามันตรงน้ำพุปะอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออน่ะน่ะน่ะไปหยิบพวกมา
พูดไหนพูดไหน
น่ะข้างหน้าตรงประตูอะ
โอ้โหมันโกรธอีกแล้วมันโกรธอีกแล้ว พูดไหนอะไหนพูดอะ
ของพี่หัวผู้ชายใส่แว่นน่ะ
ไอ้ผีมาผีมาผีมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วเอ้ยกูเดินติดแล้วเนี่ย
โอ้โกวาที่หนูอยากได้
อู้
ว้ายเหี้ยกูโดนอีกแล้วเย็ด
โกวาที่หนูอยาก
เก็บหัวเก็บหัวมาเก็บหัวมา
เรียบร้อย เคียระยาอยู่ไหนวะเนี่ย
ช่วยน้องก่อนนี่น้องตาย
ช่วยน้องก่อนช่วยน้องก่อนช่วยน้องก่อนโอ้โหใส่แล้วด้วย
มันโกรธอีกแล้วครับไอ้กูวิ่งออกแล้วครับไอ้ที่
พี่ครับระวังกับดัก
มียาปะมียาปะ
เอ้ยเจอยาละกูทิ้งหัวนะอยู่ตรงศาลา
ไม่พี่ ผมคานหาแล้ว
พี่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 อยู่ไหนอะ
ไอ้อยู่หลังบ้านผีอยู่หลังบ้านอยู่กับกู
โลกนี้มันไม่มียาพี่ อยู่กับกู เยส
ลูกากูลูกากู
เมื่อกี้เหมือนใส่
อ๋อ
ออโต้จูเลยเมื่อกี้
ไอ้ ไอ้อีกาเต็มไอ้ยา สัตว์พ่อมึงตาย
ตายตายไปไปเดินเดินได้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 
ศพไอ้
เดินได้เลย
ยาอยู่อยู่หลังบ้านอ่ะห้องแดงอ่ะ
แล้วไอ้น็อตน็อตก็หล่น
แล้วหัวไอ้แก่ที่กูทิ้งไว้ข้างนอกใส่ยังยังไม่ได้ใส่อะ
ไปแล้วแหละละ
ตอนนี้ตอนนี้เราใส่ไปเท่าไหร่ละ
เฮ้ยใช่ปะวะ
นี่ไง
หกหัว
หก
หกเนี่ย
หกหัว
หัว
ไอ้
โอ้ย ไอ้เหี้ยน็อต
เรียบร้อยตอนแรกกูนึกว่ากูจะโดนน็อตโดนแทน
ต้องต่างโลกใช่ไหมไอ้
มันจะเกิดจุด
อันนี้ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ต้องโลกโลกแรก
กำลังไปชุบน็อต
หยิบหัวหยิบหยิบหยิบหัวไอ้ดำไปไหมผมหยิบหัวไอ้ดำมาเนี่ย
เดี๋ยวพี่
ไหนใส่ใส่น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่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  โอ้เดี๋ยวกูไม่เอายากูไม่เอายานะ
เออ ปิ้ว
ใจใจสาราเลยพี่ตัง
เรียบร้อย
มาชุบแล้วน้อง
ศาลาศาลาตรงกลางศาลาเลย
เฮ้ยเค้กหน้าประตูสองอันอะโคตรโหด
เออพี่วางไว้อยู่
เจ๊พี่
พี่กำลังหาอยู่ไอ้ตัวเจ้าของเสียง
ไอ้อีกา มาแล้ว
อาดีอาดีอาร์เนี่ยไม่ไปบังให้ผมผมมีเค้กพวกพี่ไม่มีอะไรพวกพี่ไปบังให้ผม
ไปแล้ว กูมียากูมียากูมียา
กูไม่มีอะไร
เราไป
พี่ดังไปบังพี่ดังไปบังพี่ดังไปบัง
กูไม่มีอะไร กูไม่มีอะไร
พี่ดังไปบังก็นั่นแหละก็ก็ไปบัง
ไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรมึงก็ไปโดนอีกเดี๋ยวกูเก็บของมึงก็ได้
ไม่ทำอะไรอ่ะพี่ โอ้ไม่มันไม่เกี่ยวพี่ปอนดูดิ
เออ
พี่ปอนดูดิ
ของไม่มีในมือจริงกินไปเลยครับพี่กินไปเลยครับช่วยด้วย
เออ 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 เออ
อยู่ที่ว่าใครมันจะเลือกใครวะน้อง ไปดีไปหาสู่หัวดิครับเฮ้ย
อีกหัวเดียวอีกหัวเดียว
นี่เนี่ยส่องพื้นให้ผมหน่อย
เหลือแค่หัวเดียว
ส่องพื้นให้ผมหน่อย ส่องพื้นให้ผม
กูโดนน้องกูแตก
เรียบร้อย
ไป
พี่เขาโดนแล้วไป
ไปได้โดนได้
กู
ไป
โดนได้โดนได้
แตก
ลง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 โป่งโป่ง
ลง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 
สะดวกสะดวก
มาแล้วมาแล้วมา
โป่งแล้ว
ลง
ชุบแล้วแล้ว
ฟากิงคิวโย
fucking me กูไปกันละไอ้อะ
ไม่เสียงมันอยู่ใกล้กูจังเลยวะ
มันมาหลังกู
มันมา
<laughs> ลงลงแล้วลงแล้วลงแล้วไปชุบไปชุบ
โดนยังโดนยังโดนยัง
ทางดวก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 
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว แหมกูแตก
โอเคพี่พี่พงแตกเอาตายสองแล้วเหรอ
เนี่ย เออตายสองแล้วไม่มี
อืมตาสองแล้ว
ขอด่วนๆขอด่วน
โอ้โหพี่ผมโดน
เรียบร้อยชิบหายแล้วผมขึ้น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 
ๆโอเค trade กัน trade กันชุบชุบเน้นชุบกันเน้นชุบกันไม่น่ารอดว่ะ
จากกูโดนอีก
ตรงบันไดตรงบันไดตรงบันได
กูโดนกูโดนอีกาจริงไฟหมดไฟหมดโอ้โอ้ชีดโอ้โอ้โอ้
<laughs>
แตกยกนี
ชีด
แตก
อ่
่
แตก
า
นายกดีไอ้ เอาแล้วเอาแพ้เห
เอ
โอ
รอ
อจีจีน้อนไวว่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวไว้แก้มือใหม่
ดูสภาพดิ
ค่อยมาแก้มือใหม่
ดูสภาพเป็นใครนอนหัวล้านนั่นนะ
ไอปอนโยนเกม
ปอนโยนเกม
เออ เรียบร้อยไอ้เหี้ย โคตรยากเลยอ่ะแม่งแม่งดุตั้งแต่ห้า
ผมว่าเรายากที่มันหาหัวสุดท้ายเพราะว่าผมวิ่งหาทุกห้องเลย
ไอ้วิ่ง ไปแล้วแล้วสรุปหัวท้ายได้ได้ได้หรือยังหรือสรุปยัง
เฮ้ยนี่นี่นี่
ไม่เจอ
ดูคะแนนครับ
ดูมาร์ตี้ดิครับอยู่สองอยู่สองอยู่สามอยู่สองคือคือไม่หล่นอยู่ข้างล่างอะนะ
เนี่ย
ดูดิไอ้
อยู่หนึ่งก็อยู่หนึ่งครับฮัลโหล มีกลัวพี่พงษ์ของคนนะครับเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่ไม่เอาเอา
กูตายบ่อยสุด
ไม่
เอาวันนี้ดีกว่า
ไม่พี่มันนับจากอะไรวะ
เอาเอาวันนี้ดีกว่าไอ้ไอ้ตอนรับ
ก็ก็ตอนที่มันเขียนไงสังหารน่ะนะ
ก็นี่ไงสังหารคือพี่ฆ่าเยอะสุด
เออผม
เออ
แล้วก็พี่ช่วย
ฆ่าไปห้าสิบเนี่ยเออผมช่วย
ช่วยเหลือพี่ช่วยไปสี่ไอ้ตังช่วยไปสิบสี่ใครไปช่วยใครตายวะสิบสี่คน
เออ ก็ช่วยพวกพี่ไงล้มไม่พักเลยอ่ะ
ออกกูตายเยอะสุดนี่หว่า
ผมช่วยสาม
เออ
ผู้พิทักษ์นี่คืออะไรวะอ๋อนี่สตันเห็นปะเนี่ยมึงดูดิไอ้สองตัวเนี่ยดู
กันว่ากันหรือเปล่า
เออไอสองตัวนี้ไม่สตันเลยดูดิ
คือไม่ไม่เคย ไม่เคยสั่งส่องไฟใส่ผีเลยวิ่งอย่างเดียว
เออเนี่ยหลักฐานชัดเจนนะเนี่ยคือไม่เคยส่องผีเลย
สองก็แย่แล้ว
เออไม่ส่องไฟผีเลยก็คือมึงแบบวิ่งอย่างเดียวเลยดูพี่ดิ
เออ
เอาอันนี้
แปลก
ผมมีคลิปครับทุกคนผมมีคลิป
เอาเอาอันนี้ดีกว่าไอ้ไอ้น็อตที่โดสองสองสองอันด้วยไอ้น็อตที่โดสองอันนะดู
เออไอ้น็อตที่โหลสองอันไม่ทำอะไรเลย
ดูดิ
โอ้โหทุกคน
โอ้ตาย
<laughs>
รู้ครับทุกคนรู้ผมเชื่อทุกคนรู้
ทุกคนรู้อะไรก็ตามสถิติมันมันโกหกที่ไหนสถิติอ่ะ
ผมเชื่อทุกคนเอาพี่แล้วมันเป็นสถิติอะไรเห็นนะ
เออ
เอ้าก็สถิติ
เนี่ยเหลือเนี่ย
มันไม่
ผู้พิมันก็ตามชื่อเนี่ยเอามึงอ่านอ่านภาษาไทยนะสังหารก็คือฆ่านกฆ่านกนะ
อาผีเยอะสุด
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไม่คือเอาที่ผมต่ำสุดอะ
สังหาร ตามสุดก็ผู้พิทักษ์ไง
เออเนี่ยพี่ปองก็ศูนย์
ภูมิทัศน์ก็คือส่องส่องผี
เนี่ยพี่ปองก็ศูนย์
อ่ะแต่กูอยู่กูอยู่ที่สามที่สาม
ส่องผี
ช่วยเหลือ
เออที่สามที่สาม
มันไม่ได้เกี่ยวกับ
สาม
gameplay เลยที่ที่ผมน้อยอ่ะ
เนี่ยแล้วช่วยเหลือเนี่ยสาม
ไอ้เหี้ย
เออช่วยเหลือเนี่ยผมช่วยผมช่วยทั้งแปดเนี่ยเนี่ยช่วยคนเนี่ยเอ๊ะ
เออผู้ช่วยสิบสี่
ไม่ชุบไม่ชุบ
ช่วยแปดเนี่ย
อ้าวมือสังหารอะไรเนี่ยSongDoHe ยี่ยี่สิบหกอ้าว
ที่หนึ่งครับที่หนึ่งสองอันครับ
ไหวเปล่าเอ้ย
เออที่หนึ่งสองอันเลย
ที่หนึ่งสองอันครับเนี่ย
ใช่ครับดูดูดูผมเลยผมผมที่สองสามอันนะผมที่สองสามอันนะเห็นไหม
เห็นมงกุฎปะ
ที่สองสามอันนะ
มงกุฎมีกูกับกับพี่พงษ์อยู่สองคนอ่ะ
เออ ไม่แต่แต่ผมคล้องที่สองเห็นปะที่สองผมเยอะนะนะที่สองอ่ะ ที่ที่สอง
เออไอ้เหี้ยกูไม่เอา
ที่สองที่สองผมสามอันนะที่สองผมสามอันนะ
เอาพี่เอาเต็มที่พี่เอาเต็มที่เต็มที่เต็มที่
ที่สองผมสามอัน
กูวิ่งหาเค้กกูเกมหัวกูอย่างงู้นอย่างงี้โอ้โหไอ้ ไอ้ แต่ละคนโอ้ยเหนื่อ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 ย
ตามสถิติใช่ไหมตาม
เออตามสถิติน้องเออเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้ามาแก้มือใหม่
โอ้โหมันเป็นสถิติ มันเป็นสถิติของพวกกระโหลงโป้งอ่ะเนี่ยอันนี้เงี้ย
โอเคครับคนดูเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือกันใหม่รอบนี้ไม่ผ่านนะครับ
แต่รอบหน้าแก้มือ
รอบหน้าเดี๋ยวแม่งโดนกูกูส่งแต่อีกาเจอกูที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวกูส่งแต่อีกา
มึงดูดิกูโดนผีฆ่าโคตรน้อยอะสี่ตัวนะ
เออ
ตึงจัด
เออตอนไม่ตอนแรกผมก็ฆ่าโดนตอนตอนแรกผมตายเยอะหลังๆ
เออโหพี่พงษ์ตายไปสิบสองเลยเหรอวะ